ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ uae ประกาศปรับเปลี่ยนเวลาห้ามออกนอกเคหสถาน ตั้งแต่ สองทุ่มถึง หกโมงเช้า มีผลตั้งแต่วันพุธที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าหกสาม เป็นต้นไป จนกว่าจะมีประกาศใหม่เป็นอย่างอื่น ห้างสรรพสินค้าเปิดทำการตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่ม รับผู้เข้าบริการได้เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนพื้นที่ห้างทั้งหมด ห้ามผู้มีอายุมากกว่า หกสิบ ปี และเด็กต่ำกว่าอายุ สิบสอง ปีเข้าใช้บริการ ผู้ใช้บริการทุกท่านต้องสวมหน้ากากอนามัยและถุงมือ จัดระเบียบการเว้นระยะ และจำกัดจำนวนผู้เข้าห้าง ดังนั้นขอให้ทุกท่านกลับเข้าบ้านก่อน สองทุ่มนะคะ หากไม่มีความจำเป็นอะไร สำหรับผู้ที่อยู่ใน Abu Dhabi ถ้าต้องการออกนอกเคหสถาน ขออนุญาตได้ทางเว็บไซต์ของตำรวจ Abu Dhabi ตามลิงก์ที่ให้ค่ะ และในแถลงการณ์เดียวกันนี้ ได้มีการชี้แจงเพิ่มเติมในเรื่องของประกาศค่าปรับในกรณีต่างๆ เช่น ในสถานที่ทำงานพนักงานออฟฟิศต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกคน หากไม่ได้ปฏิบัติค่าปรับบริษัทจะสูงถึง ห้าพัน ดีแรม และ ห้าร้อย ดีแรมต่อพนักงานหนึ่งคน สำหรับค่าปรับที่แพงที่สุด คือบุคคลที่ไม่ปฏิบัติตามกฎ Home Quarantine หรือการกักตัวอยู่ในบ้านเพื่อสังเกตอาการโรคโควิด โดยมีค่าปรับสูงถึง ห้าหมื่น ดีแรม กฎระเบียบมีไว้เพื่อความปลอดภัยของทุกคน ขอให้ทุกคนอดทนและมีจิตใจเข้มแข็งนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ